ประเภทหรือเค้าโครงของอริยสัจ หลักอริยสัจมีอย่างเดียวแต่คำอธิบายมีปริยายมากมาย ภิกขุทั้งหลายความจริงอันประเสริฐว่านี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้ เป็นสิ่งที่เราได้บัญญัติแล้ว แต่ในความจริงนั้นมีการพรรณนาความการลงอักษรและการจำแนกเพื่อพิสดาร มากจนประมาณไม่ได้ว่า ปริยายเช่นนี้เช่นนี้เป็นความจริงคือทุกข์ ถึงแม้เช่นนี้ก็เป็นความจริงคือทุกข์ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้เถิด